สวัสดีค่ะ
Sunday morning rain is falling.
วันนี้เราจะมาไลฟ์คุยกันเนาะถึง 3 ข้อที่คุณควรรู้นะคะ ถ้าคุณกำลังจะเตรียมจัดงานแต่งงานกันเองที่บ้านเนาะ ถ้าใครเข้ามาแล้วทักทายเบลหน่อยนะคะ เสียงได้ยินชัดไหมเอ่ย
Unforgettable. You twist to fit the mold that I am in. Well, things just get so
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเสียงชัดเบลขอเลข2มาหน่อย ถ้าเสียงชัดเบลขอเลข2มาหน่อยนะคะ
Get up and go if I knew that someday it
สวัสดีค่ะคุณไอซ์
you, that someday it
นะมีเข้ามา2คนแล้วเนาะ ถ้าเสียงชัดเบลขอเลข2มาหน่อยจ้า
may be all I need. In darkness she is all I see. Come and rest your bones with
โอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของ 3 ข้อที่คุณควรรู้นะคะ ถ้าคุณกำลังจะเตรียมจัดงานแต่งงานที่บ้านอย่างที่เรารู้เนาะช่วงนี้เนี่ยเขาก็เริ่มคลายการล็อกดาวน์ลงมาแล้วเนาะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็เริ่มที่จะเตรียมการจัดงานแต่งงานที่บ้านแล้ว แต่ว่าเรายังมีความรู้สึกที่ว่ายังไม่มั่นใจอยู่ว่าจะแบบจัดงานได้ขนาดไหน จะคนเยอะได้ขนาดไหนอะไรแบบนี้ หลายๆคนที่เขาได้เลิกได้อะไรมาแล้วเนี่ย ก็เลยตัดสินใจนะ ลูกค้าเบลส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะตัดสินใจในการจัดพิธีไทย พิธีเช้าอะไรในวันเวลาเดิมไปก่อน ส่วนงานเลี้ยงเนี่ยก็เหมือนรอดูอะไรอย่างนี้นิดนึงก่อน โอเค เสียงชัดนะคะ คุณไอซ์ขอบคุณค่ะ ทีนี้เนี่ยจากการที่เบลได้คุยกับลูกค้าหลายๆคู่มาเนี่ยนะคะ ก็เลย มองว่ามันจะมีอยู่ 3 ข้อค่ะที่คุณควรจะเตรียมไว้เลยนะคะ ถ้าใครที่กำลังเตรียมงานแต่งงานอยู่อะไรอยู่เตรียมสมุดปากกามาจดไว้ได้เลยนะคะ จดโน้ตไว้เนาะ เบลมองว่าอันนี้มันเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะคะ อันแรกเลยก็คือในเรื่องของสถานที่นะคะ พี่ทรายสวัสดีค่ะ อันแรกเลยก็คือในเรื่องของสถานที่นะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่าถ้าจะมาจัดงานที่บ้านนี้เนี่ยเราจะมีแขกมากี่ท่านเนาะ มีแขกมากี่ท่านแล้วเราจะมีบริเวณให้เขาอยู่เนี่ยเพียงพอไหมนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าอยู่เฉยๆเราต้องนึกถึงในเรื่องของเก้าอี้เรื่องของโต๊ะเรื่องของต่างๆด้วย เพราะว่าพอมีคนมาบ้านเราก็จะต้องมีเหมือนบริเวณที่ให้เขานั่งพักผ่อนให้เขานั่งรอระหว่างที่เรากำลังดำเนินพิธีต่างๆนะคะ แล้วก็พอถัดจากเรื่องนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของมุมในบ้านมุมใดมุมหนึ่งที่เราจะใช้เป็นบริเวณเหมือน พิธีหลักอะค่ะ เช่นแบบถ้าในโรงแรมมันก็จะอยู่บนเวทีเนาะเราก็ต้องดูว่าตอนที่เราสวมแหวนมั่นเจรจาสู่ขออะไรเงี้ย เราจะจัดที่มุมไหนของบ้าน แล้วถ้าตอนรดน้ำสังหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ถ้าเรามีพิธีนี้ด้วยเนี่ย เราจะย้ายไปไว้มุมไหนหรือว่าเราจะอยู่ที่มุมเดิมเลยนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของมุมหรือบริเวณที่เราจะทำการเหมือนแบบจัดเป็น backdrop ถ่ายรูปอะไรแบบนี้ด้วย อันนี้เราก็ต้องคำนึงถึงในข้อนี้ไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยถ้าจะจัดงานที่บ้านนะคะ ในช่วงนี้คุณตูนเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ ถ้าจะจัดงานที่บ้านในช่วงนี้เนี่ยกำลังจะเข้าหน้าฝนเนาะกำลังจะเข้าหน้าฝน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องแบบ ดอกจันดอกจันไว้ตัวใหญ่ ๆ เลย คือในเรื่องของถ้าสมมติว่า ฝนมันตกเนี่ยเราจะทำยังไงเนาะ เราจะแบบย้ายไว้ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการเตรียมเต็นท์เตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์ที่ป้องกันฝนมาเพิ่ม เพื่อให้แขกเนี่ยแบบได้รับความสะดวกสบายอะไรแบบนี้ วันนี้คุณเบลสวยมากขอบคุณค่ะ แต่งตัวเพื่อการนี้แต่งตัวอยู่บ้านเพื่อการนี้นะคะ โอเค อ่ะก็จบในเรื่องของสถานที่ไปแล้วเนาะทีนี้เนี่ยมาดูอันที่2หัวข้อที่2ที่เราต้องเตรียมเวลาเราจัดงานเรามีสถานที่แล้วก็ต้องมีอะไรคะมาคู่กันเขาจะพูดคู่กันเลย อาหารสถานที่เนาะในส่วนของอาหารนะคะ ก็มาดูเลยว่าสมมุติว่าบางทีเนี่ยจัดงานที่บ้านสเกลแขกอาจจะน้อยอาจจะแบบไม่กี่สิบคนอะไรแบบนี้เราอาจจะดูว่าจะทำยังไงจะ เป็นแม่ครัวกันเองในครอบครัวไหมนะคะ จะทำอาหารกันเองไหม หรือว่าจะสั่งอาหารมาจะจ้าง catering หรือจะใช้เป็นแบบไหน จะใช้เป็นโต๊ะจีน เป็นบุฟเฟ่หรือจะหาร้านที่เราชอบเนี่ยช่วงนี้เนาะมาเป็นซุ้มๆมาวางก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการขึ้นอยู่กับ บริเวณที่สามารถจัดสรรได้นะคะ ก็อย่าลืมว่าก็คำนวณให้เพียงพอต่อความต้องการของจำนวนแขก แล้วก็ดูว่า งานของเราเนี่ยจัดในช่วงไหน ถ้าสมมุติว่าฤกษ์จัดงานของเราเนี่ยมันเช้ามากๆ เวลาที่แขกเดินทางมาถึงบางครั้งเนี่ยอาจจะเช้าเกินไป เขาอาจจะยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้ากันมาเนาะ ก็อาจจะมีการเตรียมเป็นของว่างเล็กๆน้อยๆให้เขารองท้องก่อน หรือจะเตรียมเป็นอาหารเช้าไปเลยก็ได้ในช่วงเช้า และหลังจากนั้นพอพิธีเสร็จปุ๊บก็จะอยู่ในช่วงของอาหารเที่ยงอาหารกลางวันนะคะ ก็อาจจะจัดเป็นใส่กล่องเพื่อให้แขกเนี่ยนำกลับไปรับประทานที่บ้านอะไรก็ได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการเหมือนแบบ ยังยึดในหลักของแบบ social distancing อะไรแบบนี้อยู่นะคะ ก็ให้ทุกคนห่อของใครของมัน แล้วก็นำกลับไปทานที่บ้านนะคะ อ่ะทีนี้หัวข้อที่2ผ่านไปแล้วเนาะ ต่อมานะคะมาดูหัวข้อที่3 ก็คือในส่วนของคนที่ช่วยดูแลงานค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ คนที่ช่วยดูแลงานเนี่ยเบลบอกเลยว่ามันจำเป็นมากๆ มันไม่ใช่ว่างานแต่งงานมีแค่เจ้าบ่าว1คน เจ้าสาว1คนแล้วจะแบบแต่งงานกัน ได้เรียบร้อยนะคะคือจะต้องมีคนมาช่วยดูแลในส่วนนี้ด้วยเนาะเพราะว่า วันงานเนี่ยถึงแม้ว่าจะจัดกันเองที่บ้านแต่เบลมองว่ามันจะมีความ มีรายละเอียดต่างๆที่เราต้องดูแลเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าปกติเนี่ยบ้านเราก็จะเป็นแนวอยู่อาศัยอยู่กันเองอะไรแบบนี้แต่ทีเนี้ยพอมีแขกเข้ามาที่บ้านเราเยอะแล้วมันก็จะต้องดูหลายอย่างเลยเนาะก็มันเริ่มมันแบ่งเบลขอแบ่งเป็น3ช่วงแล้วกันสำหรับคนที่ช่วยดูแลงาน3ช่วงนะช่วงแรกก็คือก่อนที่จะถึงวันงานก่อนที่จะถึงวันงานเนี่ยมันก็จะต้องมีการเหมือนแบบเก็บของนิดนึงตกแต่งสถานที่นิดนึงอะไรแบบเนี้ยก็ถ้ามีคนช่วยดูแลในส่วนเนี้ยเรามองว่ามันจะ ช่วยให้เราแบบทำงานได้เสร็จเร็วขึ้นนะคะแล้วก็อย่างในเรื่องของพวกเก้าอี้หรืออุปกรณ์ในการจัดสถานที่ต่างๆอย่างที่พูดไปในตอนแรกนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีหลายหลายร้านมีหลายเจ้าที่เขาให้เราเช่าแล้วก็ ในราคาที่มันไม่แพงมากนะคะอันนี้เบลมองว่ามันก็คุ้มเลยเนาะเราไม่ต้องแบบไปลงทุนซื้อใหม่ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็คุ้มมากๆเลยอันนี้ก็เป็นในเรื่องของก่อนวันงานเนาะและทีนี้วันงานคนที่จะมาช่วยดูแลมันก็ เป็นในส่วนที่แบบเหมือนแบบดูแลต้อนรับแขกดูภาพรวมของงานต่างๆถ้าสมมติ ไปจัดตามโรงแรมหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะเคยได้ยินแม่งานหรือว่าทีมรันคิวคือเราควรจะมีคนแบบเนี้ยไว้สักคนหนึ่งนะคะในวันงานแต่งงานของเราอาจจะเป็นญาติอาจจะเป็นเพื่อนที่เขามีความรู้ทางด้านพิธีการหรือว่าบางคนอาจจะ จ้างพิธีกรงานแต่งมืออาชีพเข้าไปหรือว่าทีมรันคิวเข้าไปเพื่อดูแลในส่วนนี้ก็ได้ถึงแม้ว่าจะจัดงานกันเองเล็กๆที่บ้านแต่ว่าการที่มีทีมเข้าไปช่วยตรงเนี้ยคือมันไม่ได้ช่วยคุณแค่วันงานนะแต่ว่ามันจะช่วยตั้งแต่ในส่วนที่ต้องเตรียมงานมาตั้งแต่แรกเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่ถ้าใครเคยดูคลิปเนาะถ้าสมมติเราไปนั่งหาข้อมูลต่างๆเองในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันหลากหลายมากมันเยอะมากจนเราแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกอะแล้วสุดท้ายเราก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบไหนล่ะที่มันเหมาะกับงานเราจริงๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าสมมติเรามีคนที่สามารถ ช่วยบอกช่วยให้คำปรึกษาให้มัน เหมาะกับงานเราได้ตรงเนี้ย คู่บ่าวสาวก็จะลดความกังวลตรงนี้ไปได้เยอะเลยนะคะแล้ววันงานมันก็จะแบบ ราบรื่นนะคะแล้วก็กระชับแล้วงานมันก็จะออกมาดีในแบบที่คุณต้องการได้ค่ะ โอเค ทีนี้มาดูทีนี้วัน เมื่อกี้เราพูดถึงคนที่จะมาช่วยดูแลในส่วนของวันงานไปแล้วเนาะทีนี้มาดูคนที่จะมาช่วยเราหลังจากเลิกงานบ้าง เวลาที่จัดงานที่บ้านอย่างนึงเลยเราคงรู้นะมันไม่เหมือนกับไปที่โรงแรมไปที่โรงแรมเนี่ยจัดงานเสร็จแล้วก็ เสร็จกลับได้เลยอะไรแบบนี้แต่พอจัดงานที่บ้านเมื่องานเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีในเฟสของการเก็บบ้านขึ้นมาอีกนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โห มันน่าจะเป็นงานที่ใหญ่มากๆเลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยควรจะต้องมี คนที่จะมาช่วยดูแลในส่วนนี้สวัสดีค่ะอาจารย์กมลวรรณ <laughs> ค่ะก็จะต้องมีคนที่เข้ามาช่วยดูแล ในส่วนนี้ด้วยนะคะก็คือหลังจากเลิกงานมาช่วยกันจัดเก็บสถานที่ทำบ้านของเราให้มันกลับมาเป็นที่อยู่อาศัยเหมือนเดิมเบลเชื่อว่ามันจะต้องมีการขนย้ายอะไรกันเยอะแยะมากมายแน่ๆก็อย่าลืมใครจัดงานที่บ้านก็อย่าลืมจีบหาทีมงานอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยนะคะ ส่วน vendor อื่นๆเนาะอันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเราควรจะจ้างอะไรบ้างถึงแม้เราจะจัดงานที่บ้านก็ตามอันนี้เป็นแนวคิดเป็นไอเดียมาจากลูกค้าของเบลนะคะก็คือเขามองว่ามันเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชีวิตเนาะหลายๆอย่างก็อาจจะถูกตัดไปเช่นย้ายมาจัดที่บ้านแทนก็จะตัดในเรื่องของค่าสถานที่ไปแล้วแขกน้อยลงในเรื่องของอาหารก็ลดงบประมาณตรงนี้ไปได้เยอะแล้วแต่ว่ามันจะมีคนอยู่3กลุ่ม vendor อยู่3เจ้าที่เขารู้สึกว่ายังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องใช้ในวันสำคัญของเขานะคะ อันแรกเลยก็คือช่างแต่งหน้าทำผมเนาะที่เขาชอบเพราะว่าวันสำคัญทั้งทีเนาะจัดที่ไหนไม่สำคัญแต่ว่าเจ้าสาวเนี่ยอยากจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสวยที่สุดในวันงานนะคะถึงแม้ว่าผ่านไปกี่ปีย้อนกลับมาดูเรารู้สึกว่าโอ้วันนั้นฉันภูมิใจอย่างน้อยๆฉันได้แต่งหน้าสวยอะไรแบบนี้เนาะส่วนคนที่2เมื่อสวยแล้วก็ต้องการที่จะมีภาพความประทับใจนะคะเก็บไว้ดูชั่วลูกชั่วหลานอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคนที่2ที่เขาตัดสินใจจะจ้างก็คือช่างภาพนั่นเองนะคะและสุดท้ายคนที่3นะคะก็คือในส่วนของพิธีกรนะคะหรือว่านายพิธีอันนี้ลูกค้าบอกมาเองเลยนะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราอยากขายของอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปในตอนแรกๆนะคะถ้าสมมุติว่าเราไปหาข้อมูลเองไปทำเองไปเตรียมเองนะคะมันจะจับต้นชนปลายไม่ถูกมันจะค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายเพราะฉะนั้นเขาเลยมองว่าถ้าจ้างมืออาชีพเข้าไปทำเนี่ยมันจะช่วยให้งานของเขาออกมาง่ายขึ้นทุ่นแรงเหนื่อยเขาไปได้เยอะเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น3อย่างนะคะที่คุณต้องเตรียมไว้เตรียมตัวไว้เลยถ้าสมมติว่ากำลังจะจัดงานเองหรือว่าจัดงานที่บ้านนะคะอย่างแรกคืออะไรคะอย่างแรกก็คือสถานที่เนาะอย่างที่2ก็คืออาหารอย่างที่3ก็คือคนที่จะเข้าไปช่วยนะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แต่ว่าก่อนจากกันไปวันนี้เบลมีโครงการพิเศษที่เบลทำร่วมกับนักเรียนพิธีกรนะคะ The Wedding MC Journey ทั้ง2รุ่นเลยนะคะนั่นก็คือโครงการพิธีกรเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ค่ะเป็นโครงการพิธีกรเพื่อบุคลากรทางการแพทย์นะคะอันนี้ ก็เดี๋ยวนักเรียนของเบลเนี่ยก็จะให้บริการพิธีกรนะคะในราคาที่พิเศษสุดๆเพราะว่าพวกเราเนี่ยรู้สึกว่า คนก็ไม่ได้แต่งงานกันมาเป็นระยะเวลาประมาณแบบ 2-3 เดือนอะไรอย่างนี้แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยหลายๆคนก็น่าจะกลับมาจัดงานกันอีกแล้วส่วนหนึ่งในนั้นเนี่ยก็น่าจะมีบุคลากรทางการแพทย์ด้วยที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำงานเหนื่อยเพื่อพวกเรามาเยอะเลยนะคะในการที่จะดูแลสุขภาพของพวกเราเราก็เลย ร่วมกันคิดว่าเราน่าจะมีโครงการอะไรสักอย่างนะคะที่จัดทำขึ้นเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ก็เลยคลอดเป็นอันนี้ออกมาก็จะได้เป็นบริการพิธีกรนะคะมาตรฐานแบบ เดียวกับที่เบลใช้บริการเลยนะคะเพราะว่าแบบเป็นลูกศิษย์ของเราเองเนาะอะไรแบบนี้เราก็จะอวยลูกศิษย์นิดนึงก็เดี๋ยวจะประกาศรายละเอียดทั้งหมดอีกทีที่หน้าเพจนี้นะคะถ้าใครสนใจเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าเป็นคนที่ทำงานในโรงพยาบาลมีความแบบเหมือนแบบ ต้องอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรืออะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวรอดูโครงการนี้กันนะคะจากเบลแล้วก็นักเรียนจากคอร์สพิธีกร The Wedding MC Journey ทั้ง2รุ่นนะคะโอเคค่ะแล้วสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเบลโพสต์ไว้ให้ที่หน้าเพจนะคะแล้วก็เดี๋ยวลองไปย้อนดูกันสำหรับ3ข้อที่คุณควรเตรียมตัวถ้ากำลังจะจัดงานแต่งที่บ้านนะคะหรือว่าเตรียมจัดงานแต่งด้วยตัวเองนะคะวันนี้เบลต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมกันสวัสดีค่ะ